ປະຕູມັນນີ້ເພນະ.
ຮະ? ມັນເພແບບໃດ?
ເມື່ອຄືນນີ້ເອົານ້ອງນິວ ນ້ອງນິວຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ກິນນ້ຳ ພັດຂ້ອຍແລ່ນລົງເອົາສາດນີ້ຂຶ້ນມາປູ ພັດນ້ອງນິວຂາ
ຄາ
ໂດຍ.
ອັນໃດ ອັນນີ້?
ໂດຍ ແລະລາວລັອກເອງ.
ອໍ ນ້ອງນິວມາລັອກ.
ໂດຍ.
ມາລັອກບັດນີ້ໄດ້ມ້າງ.
ໂດຍ ນ້ອງຖ້ວຍມາ.
ອໍ ອໍ ເຈົ້າປ່ອຍລູກເຈົ້າໄວ້ເທິງ.
ໂດຍ ແລ່ນລົງເອົາຄາວດຽວໜຶ່ງ ລົງແບກເອົາສາດນີ້ແຫຼະ.
ກະສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ພຽງເນາະ ເບິດສະໝ່ອງສະບອນ ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ ກາບສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທອີກເທື່ອໜຶ່ງ ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງຢູທູບຂອງບ່າວວຽງໄຊໃຈເກີນຮ້ອຍພຽງເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຫວັດເປັນໄອອີກແລ້ວ ລົມໜາວເນາະ ພຽງເນາະ ເປັນຫວັດເປັນໄອອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພໍດີເຂົ້າມາທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງນ້ອງໄມ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕາມທີ່ເຮົາໄດ້ເວົ້າກັນ ຄຸຍກັນເມື່ອວານນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກະໄດ້ສົ່ງເງິນສົ່ງຫຍັງມາໃຫ້ບ່າວວຽງຊື້ອຸປະກອນ ພວກປູນ ພວກແຮ່ ພວກຊາຍ ໄດ້ເຂົ້າມາມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ມາສົ່ງ ບ່າວວຽງມາຮອດກ່ອນ ແລ້ວກໍເລີຍຊິມາດຳເນີນການໂຕນີ້ແຫຼະ ຢ່າງຄືເຮົາເວົ້າກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືວ່າມາເທພື້ນ ເທພື້ນ ຫຼືວ່າກ້ອງກະດ້າງພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນນ້ອງໄມ້ ພີ່ນ້ອງ ຈັບເທອອກມາຕໍ່ໃຫ້ມັນພຽງກັນກັບໂຕນີ້ ພໍມີບ່ອນນັ່ງບ່ອນເຊົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍມີບ່ອນນັ່ງບ່ອນເຊົາ ແລ້ວກະຈັ່ງໃດກະເບິ່ງນຳກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງ FC ຊິວ່າໄປໂລດກະບໍ່ເປັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກະຝາກນຳ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈສຳລັບທຸກໆຄລິບພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນລົມໜາວ ຢູ່ເທິງເຮືອນພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາເບິ່ງ ນີ້ຂຶ້ນໄປເທິງເຮືອນກ່ອນ ລົມໜາວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂຶ້ນມາເທິງພີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ.
อ้าวสบายดี โดย ยังคือให้อุ้มบัดนี้ ฮะ
แอบ
แอบ
โดย
ปูละ
โดยมันลมแล้วมันหยอก
มันลม
โดย
ลมมันเข้ามาในไสในปล่องนี้
โดย
บ่ทั่วติ อ๋อลมมันขึ้นมาในปล่องในพื้นเลย
โดย
มันได้เพิ่งขึ้นเนาะ ห้องนอนเจ้าได้ปูอยู่บ่
ปูแล้ว
ปูแล้ว โอ้พี่น้อง ลมมันเฮ็ดแบบ เพิ่งว่าเพิ่งว่าขึ้นเลยเนาะ ลายมันงามมาดีได้เนาะ เอ๊ะออกได้รถลายงามพี่น้องเป็นลายไม้ ลมมันขึ้นมาในปล่องเนี่ยมันตีขึ้นเนี่ย มันเฮ็ดให้ฉาด บ่อยู่กับมันนั้น ลมมันขึ้นมาในปล่องคือว่าเฮือนเพิ่นมันห่างนะพี่น้อง มันเลยตีขึ้นมาแบบนี้ พี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ทั่วไปทางนั้นก็บ่เป็นหยัง เที่ยวไปทางหลังพุ่น ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ก็นี่มันก็ เฮ็ดไว้ที่ครับ
ประตูมันนี่เพนะ
ฮะ มันเพแบบไร
เมื่อคืนนี่เอาน้องนิว น้องนิวมันเล่นอยู่ในกินน้ำพัด ค่อยแล่นลงเอาสาดนี่ขึ้นมาปูพัดน้องนิวขา
คาน
โดย
อันไหนอันนี้
โดยแลแล้วหลอกเอง
อ๋อน้องนิวมาล็อก
โดย
มาล็อกวันนี้ได้มาก
โดยน้องถ้วยมา
อ๋อ อ๋อเจ้าปล่อยลูกเจ้าไว้เถิง
โดยแล่นลงเอาข้าวเดียวหนึ่งลงแบกเอาสาดนี่แหละ
ลงไปเอาก็สาดขึ้นมาแต่พอดีน้องนิวอยู่เทิงแต่เพิ่นมาเด่นตัวนี้
โดย
เขาเอาอยู่ระวังไหน บัดนี้เห็นได้บัด
ตัวนี้ก็หลอกตัวนั้นก็หลอก บูหลอกมาได้
อันนี้ก็ล็อก
โดย
ล็อกทางตัวนี้ล็อกทางตัวนี้
โดย
บ่นิวคือเก่งแท้ บ่ได้เห็นอะไรตีนถีบเข้ามาเลย
น้องถวยงัด
โอ้งัดบัดอัน ไปงัดอันนี้เนาะ มันไปงัดแบบนี้รถมันเลยนะ มันให้บ่
โดย
ได้เห็นอะไรสบัด
คิดว่าชิงหลอกบ่เป็นแล่นลงเอาข้าวเดียวนะขึ้นมาเปิดบ่ได้
ไปซื้อตัวนี้มาใส่ใหม่เด้เนาะ โมนิว คือเก่งแท้เจ้านะฮะ ไปหลอกเพื่อนอยู่ผู้เดียวบ่ <laughs> เออ แต่วันนี้มางัดตัวนี้ออกบัดนี้เนาะ
โดย
งัดนี้ออกแล้วมางัดตัวนี้อีก ล็อกเบิดทั้งสองอันเลย นี่นะบ่ได้ล็อก เออมีแต่ให้เพิ่นเอาตัวนั้นได้มาใส่ล็อกแล้วเอาไป ข้างนอกข้างยังก็มีแต่ว่า ตัวไอ้ซื้อมาเมื่อนั้นได้ใส่ถาก่อน
โดย
น่าก็บ่ได้สังเกตเบิ่งได้เมื่อกี้นี่ขึ้นมากิน
กระแจผัดบ่ได้เอาติดโตตลอดลงคราวเดียวนะ
เออคำได้เพได้คำได้เฮาได้มั่งมันได้เฮาต้องได้เปลี่ยนใหม่แล้วแหละพวกนี้ ต้องได้เปลี่ยนใหม่ไปเลยเจ้าลอกบ่ เจ้าลอกบ่เมื่อคืนนี่บายดีป้าลุงไหม บายดีป้าลุงก่อน ไป
เพิ่นแอบไห้เบิดคืน
ให้ไปคืน
สองคืนแล้วโดย
สองคืนนะให้ซ่อนนี่เนาะ
โดย
เพิ่นเอามาเฮ็ดหยังซะน่ะ หลังลาน หลังลานตั้งอยู่นี่
ยังหลังล่ะ
หลังลานอยู่ดุมน่ะ อัน อยู่ดุมน่ะที่ว่าต่อกันช่องสั้นน่ะเพิ่นเอามาเฮ็ดหยัง
เขาเอามาว่าสิปีนขึ้นบกเอี้ยม
ว่าสิมาปีนขึ้นนี้
โดยและ น้องถ้วยงัดก่อน
เออ บ่ถามกันแหเนาะ ปีนขึ้นปองเยี่ยมก็ไล่คือกันแน่เนาะ
ข้าวน้องนิวหายแฮง
เออ เพิ่นให้แบบอันนั้นเลยฟ้ากันตกใจ
โดย
บ่นิว เจ้านี่เฮ็ดแนวแปลกๆตลอด ให้หยัง ฮะ ให้หยัง บัดอันนี้น่ะปูน้ำหลังบ่หลังจากม้างอันนี้แล้วบ่
โดย
อ๋อ ห้องในพี่ก็ทั่วคักอยู่บ่ของเจ้าน่ะ
โอ้
ทั่วแล้วเจ้าฮื้อขึ้นแล้วที่นอนแมงเจ้ากะ
โดย
อ๋อ กาน้ำร้อนอันเต้ามุดเต้าหยังก็เก็บได้ดีอยู่บ่เก็บน้ำร้อนอยู่บ่
เก็บ ช่องมือยังฮ้อนอยู่
เออ โอเคเด้อ มีแต่ว่า ให้ทางช่างพูดเพิ่นเก็บงานน้ำหันก่อน เก็บงานน้ำหันแล้วเพิ่นมาทาสีตัวนี้ให้ ทาสีตัวนี้ให้แล้วจังอัน นั้น จังสิได้อันนั้น ปล่อยลงนี่บ่ได้จักดีเลยได้นี่ติ
บ่ได้
แค่นั้นเนาะ หลายคนก็บ่อันนั้น หลายคนก็อาจสิบ่เข้าใจ ไอ้ต้นเมื่อวานนี่ลืมประกอบมันนั่นให้เจ้าเลยประกอบมันตุกน้ำ เอามาพี่ ไอ้สิประกอบ เดี๋ยวฟังเบิ่งอัน บ่จิตเข้ามาได้สิชวนเพิ่นไปเอาแดนไปเอาคนเดียว นะ วันนี้ ซื้อมาซื้อยังบ่ได้น้ำพี่น้องเพราะว่า มามันไกลนะ เอาเวียงคือสิอัน บ่มีอันกดสิว่าได้ FC บางคนเพิ่นบ่เข้าใจ ต้องมีได้พี่น้องเนาะเราได้ซื้อได้ ตอนนี้ ใส่ ตุกใหม่อยากมีกลิ่นจักหน่อยมันอยากเหม็น ให้ไปล้าง ให้สั่งมาได้ปูนกะทางเบิ่งเพิ่นมาจักหน่อยนะ เพิ่นมาจักหน่อยก็จัง พอได้ออกมาอยู่บ่สามวัน
บ่ได้ออกมา
ฮะ
บ่ได้ออกมา
แล้วคือว่าบ่แรงสิพา น้องหินมาเด่นน้ำน้องนิว
บ่ได้มาซ้ำ
ฮะ
บ่ได้มาซ้ำ
เจ้าเมื่อเจ้าไปล้มกับเพิ่นบ่
ล้มอยู่
เพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นว่าสิบ่กิน
เป็นคือเก่าแล้วบ่เจ้าเว้าอยู่บ่
โดยเว้า
นั่นแหละบัดที่เราเอาน้ำใช้ได้ ไปหนึ่ง โอ้ลมแห้งอะมันตีขึ้นน้ำปองเนาะ มันแบบเป็นคู่เป็นคู่ขึ้นพี่น้องไอ้ศาสตร์เป็นกับบังกว่า มึงไง <laughs> ลายมาชื่อมาดอกเข่ากันได้กับมันสีเฮือนบัด งามงามเสียแต่ว่า ลม ไหนมัน เนี่ย ส่งหมอมีบ่ยังว่าต้มแพ้น่ะ
ช่วงเที่ยวเหี่ยวดินบ่มีช่วงที่ใส่
เออ
มันหนาวเลยเหี่ยวโดด
มันหนาวแล้วเหี่ยวเลยเหี่ยวใส่ส่ง ตั้งมันนี่ก่อน มันหนาวบ่ เจ้าหนาวบ่ ฮะ ผู้ไปเด่นผู้น้ำผู้ช่วยผู้ มันจังอยู่ไปปล่อยไว้ผู้ ไผเห็ดอันนี้เพน่ะ ฮะ เจ้าบ่ เออชี้ยังน่ะ <laughs> ชี้ยังอ่ะนะฮะ
เพิ่นนั่งกินน้ำอยู่นี่แหละคิดว่าสิบ่มาประตูแล่นลงเอาเขาเดียวนะ
เออ
และอาจเมียนบ่ได้อุ้ม
โหระวังข่อยยังบอกอยู่ ระวังโลดลูกมัน คำว่านั่นน่ะ ฉันสิอันนั้น ที่ฉันสิกำซับได้เลยแบบ ย่านมันเฟอไป ลงโอ้ยกิ่งลงบ่แห้ง อีกจัก2-3 ปีผู้ซ้ำอันหมอนั่นผู้ ซ้ำหมอบุญมาพันหลวงผู้มันจังสิวางใจได้ เนาะนิว บายดีป้าลุงอยู่ บายดีป้าลุงก่อน ใช้มือน้อยนะ
สวัสดี
มือน้อยเบื้องได้เห็ดอันล็อกประตูนะ ฮะใครเห็ดล็อกประตูนะเจ้าบ่เจ้าล็อกนะ ล็อกประตูนะ ให้บ่ เจ้าให้บ่ <laughs> เออเก่งแน่เนาะ เก่งได้ให้หมู่มั่งประตูเนาะ เก่งได้ให้หมู่มั่งประตู
อย่าออก
อย่าออกแล้วหำนะ ลมพัดขึ้นมาในปองเป็นคู่เป็นคู่ขึ้นพี่น้องเลย มันนะจนเท่ามันบ่ลมพุ่นนะมือใดมันลมก็อาจสิบ่
ไปหา
นั่นปานใด
ไปหา
พี่น้องเนาะชม ก็ขึ้นมาเฮือนถึกมือลมแห้งได้พี่น้อง ถึกมือลมแห้งโดยเป็นอู่แบบ ลงไปเบิ่งเงินรถแก่ปูนมาแก่แห่แก่ทรายมาก่อน โดย บ่ปูนบ่ตัวน่ะ
พูดครับ
เออเข้า
เอาไปมา
เอาไว้นี่ก็ไว้นี่ก็ได้แล้วหาแนวปกเอา แม่
ไม่ดีนะ
ไว้นี่แหละไว้นี่
ไม่ดีแล้ว
ไว้แถวเพิ่นเทแล้วแล้วหาแนวปก บ่ต้องเหยียบเลยบ่ต้องเหยียบมัน
มามา บ่เหยียบบ่เหยียบมาเลย
เออ
บ่เหยียบเลย
พอพอพอละ
พอซื้อมาเลย เหยียบมาเนอะเออก็บ่เหยียบแล้วไปแหะเนี่ย
บ่
แหะเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
มันเลย แหะนะ เออ
อ่า
เอา
โอเค
อ้าว
บ่มาโถเขาบังเก่า อย่าให้ทอกอยู่นี่นะ แม่ทอกนี่นะ
แม่แล้วจะลอยชายกันโตเลย
เออ
เห็นพูดเดี๋ยว
เลย พอพอ
อ๋อ
พอ
นี่มันซ้ำไม่แห้ง ลงไป
ใช่ บ่ได้บ่ได้ เลี้ยงรถเลี้ยงยับออกมานี่ก็ได้ อีกแถวหนึ่งนี่ลง ใช่จังหน่อยมาเนาะ กลับเมื่อน่ะแม่นมาใหม่เนาะ
ได้นะแมน กลับเมื่อเราจะเอามาใหม่
โดย
แล้วไปใช้แบบนี้เนาะ
โดย
สูงเซ็ตจะไม่กันนะ ลงมาได้ข้างมา นับเบิ่งไว้แก้ว นับเบิ่งลูกนับไปคนเบิ่งเลยนะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 20 11 12 13 14 15 16 17 18 19 30
โอเค
โอเคโอเค
30
30 นะ
โอ้ย30เนาะเรียกว่าบ่ ขอบใจเด้อ
โดย
นี่
แบบนั้นก็ต้อง30 มันกัน
เออ หน่อยนึง
ยังเหลือทรายบัดนี้พี่น้องเนาะยังเหลือทราย นี่กับตัวเก่าตัวยังนี่แหละบ่ได้ก็ทำมันบ่พอก็ เพื่อให้รถหนึ่งพี่น้องแห่นี่สิแพงพี่น้องเนาะ แห่สิแพงกว่าทรายแห่นี่ล้านปลายทรายนี่รถหนึ่ง900,000แห่ รถหนึ่ง 1,700,000แพง เกือบครึ่งพุ่นไหนกับราคาทรายนะพี่น้องเนาะเกือบครึ่งพุ่นน่ะพี่น้องมีแต่ว่าเฮาอัน นี้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะกับยังตัวกองตัวหน่อยนี้เอาใส่ไปนำกันเดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นเอาทรายมาพี่น้องเนาะ พี่น้องเลย เด้อพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ปูน30ลูกพี่น้อง นิว ดีใจบ่สิได้เฮือนงามนี่ ฮะ ใจบ่ <laughs> พี่น้องเนาะมีแต่ว่า ไล่มาเรียบร้อยแล้วมีแต่ว่ารอแต่ว่าเพิ่นเทบัดนี้มีแต่ว่าให้น้องไม้ขอบบุญขอบคุณทาง แม่เพิ่นเนาะ
โดย
ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณขอบคุณทางแม่หลายๆเด้อ ที่สิเทพื้นให้ลูกก็ขอให้ แม่ประสบความสำเร็จกับการงานขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ร่ำรวยเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
สาธุมันยังอมยังน้ำปาง ฮะ อมยังน้ำปาง นางยางเบิ่งได้ลงคอแอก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 นะ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຮ້ອຍໃນອັນນີ້ ລໍຟັງຊາຍມາອີກ ແລ້ວຈັ່ງຊິນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊາຍ ເພິ່ນທາງລຸງກໍມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ວ່າເພິ່ນຊິເທມື້ອື່ນບໍ ຄືວ່າແນວໃດ ດຽວນັ້ນ ໄປຂັງຕົວເອງໄວ້ເດ້ລຸງ ເດັກນ້ອຍນະ ໄປຂັງຕົວເອງໄດ້ໄວ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ໂຫ ແທ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ
ສະບາຍດີ ໂດຍ. ເຂົ້າ ເພິ່ນເຂົ້າ ລັອກກະແຈແລ້ວ. ແມ່ກໍໄດ້ແຕ່ແລ່ນວົນ
ໄດ້ແຕ່ແລ່ນຫ້ວນຢູ່ລຸ່ມພີ້ຕິ.
ແລ່ນຫ້ວນຢູ່ລຸ່ມ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ຫາລົງລາດມາ ວ່າເອົາເຫຼັກສະແລັງງັດປະຕູ ງັດບໍ່ໄດ້. ບໍ່ໄດ້ໃສ່ລັອກເດ້. ບໍ່ໄດ້ ຈະເປັນໄດ້ທະລຸກະແຈເຂົ້າອອກເຂົ້າ. ມັນໄຫ້ເດ້ຊະ.
ໄຫ້ຫ້ວນຢູ່ຕິ.
ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າ ມັນລັອກ ລັອກແຕ່ລູກບິດ. ໄລ່ກອນມັນກໍລັອກ.
ເອີ
<laughs> ລັອກທັງໄລ່ກອນ.
ເອີ
ມັນຫຼິ້ນໄລ່ກອນເດ້ ມັນໂຍ່ເຂົ້າແລ້ວໂຍ່ໄລ່ກອນເຂົ້າ ບໍ່ໄດ້ແກັບໂລດ. ມັນເຫັນ ເພິ່ນເຫັນແມ່ເພິ່ນເຮັດແລ້ວວ່າ ວ່າໃຫ້ຈະເປັນຕາຕາຍ.
<laughs> ເອີ ມີແຕ່ມື້ໃດເຮົາຊິພາກັນລົງມືເທ ມື້ອື່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ມື້ອື່ນເນາະ ດຽວຊິອັນ ເອົາໄປຕັ້ງປົກໄວ້ກ່ອນ ຊິວ່າຈະເອົາເຂົ້າມາພີ້ ບັດຢ້ານໄດ້ຍ້າຍຫຼາຍເທື່ອນະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. ຊິເບິ່ງນຳຢູ່ດອກ ແຕ່ວ່າ ສົມມຸດຝົນຕົກກໍຊິດຶງ ເລີກເອົາຜ້າບັດ.
ໂດຍ ເຮລົດໜຶ່ງກັບຊາຍລົດໜຶ່ງກັບປູນ 30 ຄືເວົ້າກັນຫັ້ນແຫຼະ. ຊິພໍບໍ່? ຊິພໍຢູ່ນະເນາະລຸງເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍຢູ່ດອກ. ແຕ່ວ່າเราຈັ່ງຫາແນວປົກໄວ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຊ່ວຍໆກັນ ທີ່ວ່າຂຶ້ນໄປແລ້ວ ເອົາປະຕູອັນຄືອັນເທ່ວະ ໃຜມາງັດອັນນີ້ວະ ວ່ານ້ອງນິວຂັງຕົວເອງໄວ້ວະ.
ຂັງຕົວເອງໃຫ້ອອກ.
ເອີ ເຮົາດຽວເຫັນຫຼັງຮ້ານ ເຮົາຄິດວ່າມາ ເອົາມາເຮັດຫຍັງ ວ່າສາຍໄຟຫຼຸດບໍ່ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ໄດ໋ ຕອນເຮົາທັນໄດ້ຂຶ້ນໄປ.
ຈຸເພິ່ນແຜນການນ້ອງຈ້ອຍ ນ້ອງຈ້ອຍກໍໄດ້ທ້ອງວ່າເອົາລົງຮ້ານມາ ຊິປີນເຂົ້ານັ້ນ ມັນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ບໍ່ລົມໂຕ.
ມັນບໍ່ລົມດອກເນາະ ທວນມັນອັນນັ້ນນີ້ ໃຜຊິໄປໂຕນ້ອຍ
ບໍ່ລົມໂຕ.
ເອີ
ງັດປົງຢ້ຽມ ງັດກໍງັດບໍ່ໄດ້. ມັນໃສ່ລັອກເນາະ.
ເອີ ມີແຕ່ວ່າມື້ອື່ນເນາະ ມື້ອື່ນລະຈັ່ງພາກັນເຮັດ ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ມື້ນີ້ຄືວ່າໄດ້ເພິ່ນເຮັດອັນຫຍັງມື້ນີ້ເຮືອນນ້ອງໆ?
ຊິໃສ່ບລັອກແກ້ວ.
ໂອ້ ນ້ອງດາກໍທາສີເນາະ.
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งใดก็ FC อดใจรอเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นจั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง สบายดีเด้อลุงเด้อ โดย พี่น้องเนาะ กะมาฮอดมาถึงเรียบร้อย ปูนเนาะพี่น้องเนาะ ปูนแร่ เฮือนน้องไม้พี่น้องเอ้ย ພຸ້ນແຫຼະ ມື້ອື່ນຈັ່ງໄປເທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກະໄດ້ຂໍຈົບລົງໄວ້ກ່ອນ ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ຮັກແພງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ເຂົ້າມາຕິดตาม คอยກົດໄລກົດແຊພີ່ນ້ອງ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ທີ່ວ່າໃຫ້ບ່າວວຽງເປັນສະພານບຸນໃນເລື່ອງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະດີອົກດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າມາແບບບໍ່ຂາດສາຍເນາະ ທາງບ້ານທາງເຮືອນຂອງນ້ອງມາຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທັງຫຼາຍທັງປວງພີ່ນ້ອງເນາະ. ທຳພາລະກິດໃດກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງໃນໜ້າທີ່ການງານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກໍຊິລ່ຳລາໄປກ່ອນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.